สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำผักสลัดที่ทาง O'ponic farm ของเรานะครับ ปลูกว่าเราปลูกผักสลัดอะไรกันบ้างเนาะ หนึ่งนะครับก็คือเจ้า Green Oak นะครับนี่เนาะเขียวๆแบบนี้นะครับ คือ Green Oak นะครับ ต่อมาผักสลัดชนิดที่2นะครับ คือ Red Oak นะครับนี่เนาะ สีแดงๆสวยๆแบบนี้นะครับ คือ Red Oak นะครับเพื่อนๆส่วนผักสลัดชนิดที่3นะครับ ก็คือ เจ้าผักสลัดฟินเลนะครับ ก็มีลักษณะใบ ยึกยึกยึกยักงึกงึกงักงักแบบนี้เนาะ นี่นะครับ ต่อมานะครับผักสลัดชนิดที่4นะครับ ที่ทาง O'ponic farm ของเรานะครับ ปลูกเนาะก็จะเป็นเจ้า mini cos หรือว่า baby cos นะครับ mini cos หรือว่า baby cos นะครับ เป็นผักสลัดที่ จากตัวผมเองเนาะคนปลูกนะครับ เป็นผักสลัดที่กรอบหวานอร่อยที่สุดนะครับ ในบรรดาผักสลัดนะครับ ต่อมานะครับ ผักสลัดชนิดที่5นะครับ อยู่ตรงนู้นเนาะเพื่อนๆก็จะเป็น เจ้าผักสลัด Green cos นะครับเพื่อนๆนี่เนาะ Green cos ก็จะมีใบยาวๆแบบนี้นะครับ ลักษณะต้นสูงๆยาวๆแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ จากทาง O'ponic farm ของเรานะครับ ก็จะมี Green Oak Red Oak mini cos นะครับ Green cos แล้วก็ฟินเลนะครับ ผักสลัด 5 ชนิดนะครับ ที่ทาง O'ponic farm ของเรา ปลูกกันนะครับ